เลยอี
เป็นตัวอะไรดีวะ
stream กูเป็นที่โดนแบบเนี่ย ไม่ได้โดนด้วยว่ะ
อยากเล่นบนอ่ะไอ้ไอ้กลางไหม
เฮ้ยไม่กลางกูจะบนเอง อย่ามาแย่ง
ไอ้บอสลอยนี่ลอยลอยบอส
เล่นเลยเล่นเลยบอยไม่เล่น
โอเคงั้นเดี๋ยวกูบน เล่นโอลิแบร์ <coughs> ไหนโอลิแบร์โอลิแบร์นี่ไง แบร์
เมื่อกี้มันจะป้า กูไปบนเองไอ้ร้อนเองเนี่ยกู
เอากูเล่นกลางก็ได้อะ
เทียไม่ลงคงต้องเลียเพื่อน
จะลองเล่นตัวนี้ด้วยกลางอะ แต่เดี๋ยวขอขอเอา skin ก่อน กดเป็น skin ถาวร
ล็อกสกินจ้าวัน
เป็น skin เก่าแล้วแต่กูไม่ได้กดใส่ไว้ตอนนั้น skin ไอเนี้ยไอที่มัน collab กับอะไรอะ
นะไปแบ็คพิงนะ
ใช่ดิ
เออเออ
skin ไอไอแอนิเมชันไอพวกไอ้นั่นเอลอะ
อ๋อแอนิเมชันนะ
จริงไงนะใช่กูมี skin ตัวนี้เป็น อีกแบบนึงเดี๋ยว
นี่ขอเล่นตันเดี๋ยวขอกัน
เขาเล่น rune อะไรกันวะไอ้เหี้ย
กูจะนอนละไม่ไหวละ พรุ่งนี้มีงานเช้าไอ้เหี้ย งานเช้าเลย ที่อยู่บอกว่าเพื่อนมึงไม่พูดกูเลยอ่ะ
อยู่
มึงเงียบใส่กูอ่ะ
ไอโฟนมึงต้องเป็นตัวหลังก่อนแล้วไอโฟน
อ้าวโทษโทษโทษ
ใช่ป่าวะไม่ใช่หรอกแล้วทีมเราต้องการอะไรวะ เราต้องเล่นตัวอะไรเราถึงจะ ไอ้นี่วะ
กดได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปให้
ไม่ได้ ตัวหลังกูก็เปลี่ยนอะไรที่เป็นสีทองละ
มันต้อง
สองนี่หนึ่ง ปลาสามเลย เออปลาสาม
อยู่ป่า
มันมันเขาเปลี่ยนปลาก่อนถ้ากูได้ปลา
เนี่ยกูเขาเปลี่ยนไอ้นี่ไป support ก่อน
ปลากูต้องเล่นอูดี้ดีวะตัวโปรด เนี่ยตัวอันตราย
เรื่อย
อูดี้ เอาเฮียมัน
ๆอ้าว
อันนี้ไง
มันทำไมอูดี้กูเป็นกลางอ่ะแป๊บนึงดิ
อะไรอ๋อ
แล้วมึงเล่นเจ็ดกลางเหรอ
เจ็ดใครเจ็ด
มึงเล่นตัวอะไรแล้วมึงเล่นเจ็ดกลางเหรอ
ไม่ใช่เจ็ดทำไมอันนี้มันชื่อเจ็ดอ่ะ
มึงเล่นเจดไม่ใช่เจดได้ไงเนี่ยเจดไอ้เหี้ย
มันเล่นกลางไม่ได้ไง
ไม่รู้วะเพราะว่ามันเป็นตัวท็อป
เฮ้ยมันเล่นได้เหรอเว้ย
เลย
โตโตกูยังเล่นกลางได้เลยไอ้
ใช่ทุกตัวเล่นเลนกลางได้หมดแหละแครี่
เออมันอยู่ที่ใจใช่ป่ะ
ทุกตัวเป็น carry หมดอะ
ตอนนี้สกิลผิด
อ๋อ
แป๊บนึงเหลือนี่พี่ โอเคกดละ
ก็ได้ละ โอ้ยสิบสิบหกเลเวลกูว่าจะ ทำได้ละ ลงแรงได้ละ
เอ้า พี่อะ พอมีทางไหน
เดี๋ยวเว้ย
เออเจอแล้ว
ไม่เจอเลยเหรอวะ
กูได้เล่นแล้วเว้ย
โอ้ทีมกูแม่งไม่มีมาร์ทเลยยอมอยู่วะตัวจัด
เฮ้ยทีมนู้นแม่งมีตัวใหม่ว่ะโอ้เว้ย
เห็นไหมไอ้ก็เรียกว่าเว้ยไอ้ท่าน
โอ้เว้ย
ตัวมันชื่อเว้ยไอ้เหี้ย
เรียกโอ้เว้ย
เนี่ยมันถ้ามันมันเรียกว่าเว้ยมันเท่กว่านะไอ้นะ
ไอ้เฮียแม่งต้องเจอตัวใหม่ไอ้สัสโอ้ยน้ำคายไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ยไม่เห็น มาตัวที่ไอออนเล่นซูมใช่ปะ
เฮีย
โอ้โหกูได้เล่นมอร์กันน่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูทำไมกูได้เล่นซับเลยเนี่ย
ไอ้ฟูมึงเอาป้ามาด้วยไอ้ฟูมึงเลยจะบอก
อุ้ยเฮียกูลืมไม่ดูโทษโทษโทษไม่ได้เช็คไงกูกดปุ๊บไอ้นี่เลยไม่ได้เปลี่ยนลงเปลี่ยนลงเฮียเลย
ไม่เช็คไง
ก็ไม่ได้กล้าเล่นตัวนี้ไง
กูก็ไม่ได้การอะไรแต่กูก็เช็คทุกตัวสองตัวเพื่อแบบจะได้เล่นไงเผื่อมีมันมีโอกาสได้เล่น กูเช็คสองรอบเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยที่รอบแรกกูบอก
ปกติมันได้นี่ไงได้เล่นไปเวลารอดกูไม่คิดจะฟุ้งมาได้เล่นตัวเฮียนี่ไอ้สัตว์เอ้ย
I shall battle my
ตัวนี้เล่นได้เป็นด้วยเฮียมันก็รักมาดีอีก
ได้ เหมือนกันนะ
ตัวนี้ฝากได้ด้วยวะ
ตัวนี้ตัวนี้กูมันเปลี่ยนเป็นอาวุธได้เนี่ยกูจำได้ละ เปลี่ยนได้ทั้ง
A broken blade is more than enough for the likes of you.
ตีไกล นี่เป็นกระโดดตบ หัว
A broken blade is more than enough for the likes of you.
Welcome to Summoner's Rift.
Some call me evil.
ไอ้โฟนช็อกเลยและไอ้โฟนไม่ออกป่าด้วยไอ้เหี้ยเพื่อนโมโหจัด
Shall I right?
นี่ออกป้าเหรอ
Thirty seconds until minions
เออ
โอ้ของป้ามาไอ้โฟน
spawn.
กดไงอะค่ายไงอะ
ไม่ทันแล้วโฟน
ยกเลิกเนี่ยไม่ไม่ทัน
ต้องกดยกเลิกอ่ะไม่เลิกขายยกเลิกการสั่งซื้อ
หาหลักควยกินยังกดได้อยู่ไม่น่าเดินออกมาเลยควย
Righteousness, a splintered shield that I will shatter.
มันกดรีเมคได้วะ
อีเมคไม่เล่นแล้วง่วงแล้วพี่อ่ะ
รีเมคดิรีเมคดิ
Minions have
กดรีดิ
ไงล่ะกดเป็น
อัพดี อัพรีเมคอ่ะ
ครับ R E M E A K ไม่เห็นมีเลย
เขาบอกยังเร็วเกินไปเนี่ยไม่เห็นมีไม่เห็นมีเลยรีเมคพิมพ์ถูกกว่าผม
พิมพ์ตัวอะไรบ้างวะ
มันต้องรอสามนาทีก่อนเปล่า
ต้องรอประมาณ
M E อะไรวะ R E อะไรวะ
B R E M A K E เอาดิ
R E R E อะไรต่ออะ
เออมันยังไม่ถึงเวลาไอโฟนมันไอ้นี้ไม่ได้หรอก มันสามนาที
ใจร้าย เกมหัวเว่ยวะ
Let me show you what it is to fall.
กูเล่นตัวนี้ไม่เป็นด้วยหวยเอ้ย
โฟมันจะได้ตังค์น้อยนะนะ
อะ
ก็จะได้ตังค์น้อยถ้าโฟไปรัดคลิปอะเพราะมันไม่ได้แบ่งตังค์
โอเค
มันไม่ได้เอาของอันนี้มา
ใช่
ไม่รู้ไงไหนเฮีย
My wounds are heavy.
กูอ่านแล้วกูเห็นเห็นมันเขียนว่าได้โล่บ้างกันกูเลยออกอันนี้เฮีย
Betrayal never comes from your enemies.
มันต้องมีคนรูดไอโฟนไอ้เหี้ยถึงจะรีเมคได้ไอ้สัส
งั้นเดี๋ยวกูออกเอง
นะ เดี๋ยวกูจะเป็นคนเสียสละในการรูดเกม
เดี๋ยวกูชักพักชักปลั๊กเอง
ไอโฟนจัดการเลย
ชักปลั๊กได้กูเลยนะ
มึงก็ออกเกมไปเลย
ออกได้เลยเหรอ
เออออกเลย
อ่ะจ้า
เออ โคตรทับรีเมคเลย
โอ้ยเฮีย เอารักมันดีกว่าอีกเว้ยไม่น่า
พูดไงวะ ไม่ได้เลย
ไม่น่าเปลี่ยนตัวเลยมึงออกกูเนี่ย
ล้มเหลวในการเชื่อมต่อกับเกม
ต้องรอกี่นาที
เออหนีดีกว่าไปละเออหนีหนีหนี
ฮะ
มันกดกดได้ไหมเนี่ย
เออ ลืมลืม กินไป